อ่าโอเคค่ะ อย่าลืมนะคะ ยกตัวอย่างสี่ประเภทอะไรก็ได้เนาะอ่ะ เตรียมหันหน้าเข้าหาเพื่อนค่ะ เตรียมนะคะ หมวดหมวดหมวดดอกไม้นะคะ หมวดดอกไม้ อ่าหมวดดอกไม้นะคะ เตรียมใครพูดคนที่หนึ่งสองสามเรียงกันหรือยัง แบ่งหรือยัง
เดี๋ยวก่อนนะคะ
อ่าหนึ่งสองสามนะคะ ยังมาโอนให้ออกอยู่ หนึ่งสองสามเริ่มค่ะ หมวดดอกไม้ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา อ่ายืน ใครเป็นคนพูดยืน เปิดไฟหลัก
เยี่ยไม่ชอบกักเลย
อ่ะบ้านนี้เสร็จยังคะใครจะตอบยกค่ะ
พฤติกรรมศาสตร์
อ่าตามหลักพฤติกรรมศาสตร์เช่น
เช่นสบู่นกแก้วครูใช้ทุกวันประจำ
ยังไง อะไรคือใช้ทุกวันประจำ
อัตราการใช้ ใช้ทุกวัน
สบู่นกแก้วใช้ทุกวัน
ใช่อัตราการใช้ค่ะ เราใช้ทุกวันครูเราอาบน้ำทุกวัน
พฤติกรรม ใช้อาบน้ำทุกวัน
ใช่
ก็เลยซื้อสบู่แล้วซื้อเป็นก้อนหรือซื้อเป็นแพ็ค
ซื้อเป็นแพ็ค
อ่าเพราะว่าใช้ทุกวันมันก็เลยหมดไวก็เลยซื้อเป็นแพ็ค
ใช่ ใช่ ใช่ถูกต้อง
มึงใช้หมดเลยอ่ะพนั่งค่ะ ยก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 
ฮีเตอร์ค่ะ
ฮีเตอร์ ใช้หลักอะไร อย่างไร
ใช้ในทวีปโซนยุโรปที่มีอากาศ
อ่าฮีเตอร์นะคะแหล่งโซนยุโรปเนาะที่มีอากาศหนาวนั่งค่ะ
หลักจิตวิทยาค่ะ
ค่ะ สินค้าคือ
Grab Delivery ค่ะ
แก๊ปเพราะ
เพราะว่าคนที่สั่งเขาไม่ชอบเจอคนเยอะ ไม่ชอบขับรถค่ะ
อ่ะความสะดวกสบายเนาะ
ประชากรศาสตร์ค่ะ
ผ้าอนามัยผงอนามัย
สำหรับ
ประชากรศาสตร์เป็นเพศหญิงผู้ชายใช้ไหม ใช้ไหม ใช้มันเอาไปแท็บแล้วก็เอาไปยัดให้มันตูดใหญ่เออแต่กลุ่มเป้าหมายหลักคือเพศหญิงอายุเท่าไหร่คะ
สิบสอง
เอาสิบแปดได้เหรอนะ
สี่สิบกว่า
จะห้าสิบแล้วค่ะยังใช้อยู่เลยค่ะ
สิบสองถึงห้าสิบ
อ่าก็คือผู้หญิงที่มีประจำเมนนะตั้งแต่อายุ สิบสอง ปีขึ้นไปแล้วแต่เดี๋ยวนี้เด็กเก้าขวบเป็นเมนแล้วนะคะอ่าเพราะฉะนั้นก็ต้องลดลงมาอ่านั่งค่ะ
จิตวิทยา
จิตวิทยาสินค้าคือ ลิปสติกสำหรับ
สำหรับคนที่รักความสวย
คนที่รักความสวยงามเอานั่งค่ะ
รองเท้า
สินค้าคือ
รองเท้า
อ่าสินค้าคือรองเท้าวิ่งพฤติกรรมชอบออกกำลังกายวิ่งบ่อยๆนั่งค่ะ
สินค้าคือเครื่องดื่มค่ะ
อ่ามีดริง ใช้หลักอะไร
ภูมิศาสตร์
ใช้หลักภูมิศาสตร์ใช่ไหมนะ
อยู่ในพื้นที่เขตร้อน
อ๋อ ต้องการความสดชื่น มีใครขยายความมีดริงได้หน่อยไหมในความเป็นจริงเนี่ยมันใช้มันใช้ทั้งเขต จุดที่มีความร้อนได้ แต่หัวใจจริงๆของวีดริงคืออะไร คุณสมบัติของวีดริง
อยู่
ดื่ม
อยู่ สะดวกผลไม้
มันสดชื่นใช่ไหม เออ แสดงว่าใช้หลักอะไรเอ่ย
พฤติกรรม
ใช้พฤติกรรมได้ไหม เออ คนที่ต้องการความสดชื่นด้วยเนาะ เออ หรืออยู่ในเขตร้อนเนาะ ได้ได้ได้อ่ะ
ประชากรศาสตร์อะไรนะเป็นสำหรับได้ทุกเพศค่ะ ได้ทุกเพศ
อ่ะประชากรศาสตร์ใช้ทุกเพศ ห้ามใช้คำว่าทุกวัย มันจะมีรองเท้าไม่เหมือนกัน รองเท้า
ผู้ใหญ่ค่ะ
รองเท้าผู้ใหญ่ เพราะฉะนั้นคำว่าผู้ใหญ่จำจำกัดความที่อายุเท่าไหร่คำว่าผู้ใหญ่
จำกัดความประมาณอายุ ยี่สิบห้า ขึ้น
ยี่สิบห้าขึ้นไปถือเป็นวัยผู้ใหญ่นะคะ รองเท้ากีฬาจะต้องมีพฤติกรรมแบบไหน
ชอบเล่นกีฬา
อ่ะชอบเล่นกีฬาหรือออกกำลังกาย อ่ะโอเคค่ะ ทีนี้มันจะมีอีกตัวหนึ่ง ขออนุญาตปิดก่อนนะ